Getting hype when I aim up.
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเครดิตฟรี 99 บิลแรกคือ 100% แอดไลน์เลยที่ @BKK999TH หรือคลิกด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว chelsea เราเริ่มต้นกันที่เผยสิงห์กำไร 38 ล้านปอนด์แม้ทุ่มซื้อลูกากู chelsea นะครับยังคงได้กำไรถึง 38 ล้านปอนด์แม้ทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรซื้อโรเมลู ลูกากูกองหน้ามาจากอินเตอร์มิลาน 97.5 ล้านปอนด์เมื่อพวกเขาขายนักเตะภายในทีมเป็นเงินสูงถึง 140 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โรมันอับราโมวิชนะครับต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของโทมัส ตูเคิลสำหรับการป้องกันแชมป์ยุโรปและถึงลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกด้วยพวกเขาทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรเพื่อนำลูกากูมาร่วมทัพขณะที่ใช้เงินไปอีก 4.5 ล้านปอนด์เป็นค่ายืมตัวของซาอูดีเกตกองกลางจากอันโกมาเรต ทางด้านมาคัสเบเนเตลี่นะฮะผู้รักษาประตูมือ 3 นั้นก็ถูกเซ็นมาฟรีทำให้รวมแล้วนะครับ chelsea ใช้เงินเสริมทัพในช่วงสมัยนี้ไป 102 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามแม้พวกเขาจะมีรายจ่ายมหาศาลแต่จริงๆแล้ว chelsea ก็ทำกำไรได้ดีมากสำหรับนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโทมัส ทูเคิลเริ่มจากเทมี่อับราฮัมที่เป็นคนที่นำเงินเข้าคลังของสิงห์บลูมากที่สุดในช่วงสมัยนี้เมื่อย้ายไปสู่โรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ในราคา 38.5 ล้านปอนด์ส่วนการตัดสินใจเปิดออปชั่นการซื้อขาดหลังจากยืมตัวฟิกาโยโทมารีทำให้ chelsea ก็ได้เงินราว 30 ล้านปอนด์นอกจากนี้ยังมีอีก 30 ล้านปอนด์ในการขายเคิร์ตซูมาให้กับเวสต์แฮมเมื่อสัปดาห์ก่อนขณะที่มาร์คเกฮีก็ย้ายไปสู่คริสตัลพาเลซในราคาถึง 18 ล้านปอนด์ อตาลันตาจ่ายเงิน 8 ล้านปอนด์ไปคว้าตัวดาวิเด ซาปาคอสตากลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดทางด้านแบ็คขวาดาวรุ่งจากอะคาเดมี่อย่างเวเลนติโน วาเรียเมนโตก็ย้ายไปสู่เซาท์แฮมป์ตันอีก 5 ล้านปอนด์ส่วนวิกเตอร์โมเสสก็ทำเงินจากการย้ายไปสู่สปาร์ตักมอสโกถึง 4.5 ล้านปอนด์ขณะที่โอลิเวียชิโลย้ายไปสู่เอซิมิลานอีก 2 ล้านปอนด์ส่วนที่เหลือเป็นพวกดาวรุ่งอย่างลุอิสเบต 1.5 ล้านปอนด์ดาเรลซิลเมลไปเซาท์แฮมป์ตันอีก 1.5 ล้านปอนด์ต่อกรณีดังกล่าวนะทำให้ chelsea กวาดเงินจากการขายนักเตะเข้าคลังสโมสร 140 ล้านปอนด์ซึ่งหากลบกันแล้วก็ทำให้พวกเขาเหลือกำไรถึง 38 ล้านปอนด์ จอร์จินโญ่ยอมรับโกรธมากทุกครั้งที่ถูกคนอื่นเรียกว่าลูกรักของซาลี่จอร์จินโญ่นะครับมิดฟิลด์ตัวบัญชาเกมของ chelsea ออกมายอมรับแล้วว่าตนรู้สึกโกรธมากในทุกๆครั้งที่ถูกคนอื่นเรียกว่าลูกรักของมาริชิโอซาลี่ในช่วงที่ย้ายมาเล่นให้กับทัพสิงโตน้ำเงินคราม chelsea ใหม่ๆคุณรู้ไหมตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับ chelsea ใหม่ๆ ที่นี่บอกเลยนะครับว่าผมคิดถึงการกลับไปเล่นให้กับนาโปลีมากๆจากใจจริงๆ หากใครยังจำกันได้ผมถูกวิจารณ์ในเรื่องของฟอร์มการเล่นและฝีเท้าอย่างรุนแรงมากทั้งเรื่องว่าวิ่งช้าจนเกินไปร่างกายเบาบางจนเกินไปจอร์จินโญ่กล่าวกับ Player of Station นั่นมันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับเพราะฟอร์มในช่วงแรกก็ไม่ค่อยดีจริงอย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละแต่สิ่งเดียวที่ทำให้ผมโกรธที่สุดโกรธจนควันออกหูก็คือพวกเขาเอาย้ำแต่ว่าจอร์จิโญ่มันได้ออกสตาร์ทในทุกๆนัดก็เป็นเพราะลูกรักของลุงซาลี่โอ้โหผมนี่ควันออกหูเลย ฟังชัดๆนะพวกคุณกำลังด้อยคุณค่าในตัวผมอย่างรุนแรงเลยทีเดียวมันเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่าที่นักเตะส่วนใหญ่ต้องการเวลาปรับตัวหลังจากย้ายไปค้าแข่งกับลีกใหม่ๆซึ่งถ้าหากคุณติดตามผมตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าผมใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างนานถึงขนาดสังกัดเก่าอย่างเวโรนาส่งผมไปให้กับทีมระดับดิวิชั่น 4 ยืมตัวนู่นเลยด้วยซ้ำ อดีตผมเคยเป็นนักฟุตบอลที่ห่วยแตกที่ไม่มีใครต้องการมาก่อนแต่ก็ก้าวขึ้นมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ณปัจจุบันเป็นเพราะการทำงานหนักล้วนๆแล้วตอนที่ย้ายจากเวโรนามาอยู่กับนาโปลีใหม่ๆผมก็ฟอร์มแย่เหมือนกันจนกระทั่งได้ทั้งซารี่เข้ามาเป็นผู้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นโดยสิ้นเชิงสุดท้ายพอย้ายมาเชลซีเรื่องเดิมๆมันก็เกิดขึ้นซ้ำอีกด้วยที่ความว่าเป็นลีกของอังกฤษที่มีคนให้ความสนใจมากผมเลยถูกวิจารณ์เสียหายหนักมากกว่าสมัยก่อนเยอะเลยซึ่งปัจจุบันทุกอย่างก็โอเคหมดแล้วล่ะจิตใจแข็งแกร่งรับมือกับข่าวลือและเสียงก้นด่าได้อย่างสบายสไตล์การเล่นก็สมบูรณ์แบบไม่มีใครให้ปรับตัวเพิ่มอีกแล้วซึ่งการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือข้อบทพิสูจน์อย่างชัดเจน นี่คือสุข่าวเชลซีนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 2 กันยายนครับ
When I step up in the place, I was born and when I watch me elevate.